พบหลักฐานหงส์ติดต่อคุโบะจริง สามแข้งจ่อคัมแบ็กควันซาเหตุไม่ซื้อกองหลังเพิ่ม และก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจสรุปข่าวลิเวอร์พูล ยี่สิบหก มกราคมกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เห็นหน้ากันแบบนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้เรื่องราวของคุโบะมีอัปเดตจากสื่อสเปนเจ้าดังหัวดังที่มีความน่าเชื่อถือระดับสูงนะครับ ฟังได้เดี๋ยวมาพูดคุยกันแล้วก็อัปเดตตัวเจ็บกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี สาม สาขานะครับ โทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยหรือว่าจะแอดไลน์นะครับ ก็เดี๋ยวสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ สั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ มาเริ่มต้นกันเลยนะฮะสำหรับข่าวสารในวันนี้นะโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ต้องบอกว่าในสุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลเตะวันอาทิตย์เนาะ แต่ว่า เอฟ เอ Cup เนี่ยมีเตะวันพฤหัสไปแล้วคู่หนึ่งคือบอร์นมัธมีเตะศุกร์อีกเห็นไหมศุกร์มีเชลซีมีสเปอร์พวกเนี้ยนะ สเปอร์เจอแมนซิตี้ด้วยวันศุกร์เนี่ยคือคืนเนี้ยคือเรียกได้ว่าบิ๊กแมตช์ส่วนวันเสาร์ก็มีพวกเอเวอร์ตันเชฟยูนิวคาสเซิลฟูลแลมอะไรพวกนี้ ส่วนลิเวอร์พูลของเราครับเตะแยกมาวันอาทิตย์ครับ คู่ไม่ดึกมากเนาะกำลังดีเลยเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จากคู่ลิเวอร์พูลเสร็จเตะกับนอริชนะก็จะมีคู่กับแมนยูด้วย อันนี้ให้เห็นโปรแกรมล่วงหน้ากันนะ แต่ว่าสาเหตุที่วันนี้ผมต้องอัปเดตตัวเจ็บตั้งแต่วันนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคล็อปอะสัมภาษณ์อัปเดตวันพฤหัสบดี ก็คือเมื่อคืนของวันพฤหัสบดีตามเวลาเมืองไทย ข้อมูลมันมาแล้วจะไปรออัปเดตวันศุกร์วันเสาร์มันก็จะล้าอัปเดตเลยแล้วกันนะครับคล็อปสัมภาษณ์อัปเดตถึงตัวเจ็บเหล่านี้นะฮะ ก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโรเบิร์ตสัน แล้วก็โดมินิกโซบอสไลน์เนี่ยเขาบอกว่าทั้ง สาม คนมีโอกาสที่จะคัมแบ็กกลับมาในเกม เอฟ เอ Cup ที่จะเจอกับนอริชซิตี้ได้ แต่เดี๋ยวต้องรอเช็คกันอีกทีนึงนะ ยังไม่ถึงขั้นว่าชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีโอกาสเลยทั้ง สาม คน ไล่ตั้งแต่โรเบิร์ตสันครับ คล็อปบอกว่าโรเบิร์ตสันเนี่ยร่างกายพร้อมแล้ว ฟิตพร้อม แมตช์ที่แล้วเราก็ใส่ชื่อเขาบนมานั่งสำรองไปแล้วนะครับ เขาซ้อมได้อย่างปกติแล้วด้วยนะ มีโอกาสที่เขาจะได้เล่นนี่ ถ้าจะถามว่าใครมีโอกาสเยอะสุด ต้องบอกว่าล็อบโบครับ อาจจะออกสตาร์ตตัวจริงได้เลยด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ คนต่อมาโดมินิกโซบอสไลน์ครับ คนขวาเนี่ย โซโบเนี่ยเขาบอกว่าเขาซ้อมกับทีมได้แล้วเมื่อวันพุธนะ แล้วก็มาวันพฤหัสบดีเนี่ยเราให้เขาพักวันหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่ต้องรอดูคือวันศุกร์ อ่ะคล็อปแถลงข่าวเนี่ยมันคือวันพฤหัสไง ดังนั้นวันศุกร์เนี่ยต้องรอดูว่าโซโบจะซ้อมได้ตามปกติไหม ถ้าโซโบซ้อมได้ตามปกติอีก เกมวันอาทิตย์นี้เขาก็พร้อมที่จะลงไปลงเล่นสักจำนวนนาทีหนึ่งจำนวนหนึ่งอ่ะก็อาจจะแบบลงไปเคาะสนิม สิบ ยี่สิบ สามสิบ นาที ก็คืออาจจะมีชื่อบนสำรองได้ อันเนี้ยถ้าจะถามถึงโอกาสของโซโบ ผมว่ามีความเป็นไปได้มากเหมือนกันนะจากสิ่งที่คล็อปพูด ส่วนเทรนต์อาร์โนครับ อันเนี้ยอาจจะเป็นเคสที่ ห้าสิบ ห้าสิบ อ่าถ้าโซโบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร็อบโบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะลงได้เนี่ยแต่เทรนต์เนี่ยอาจจะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเทรนต์เนี่ยอาจจะต้องรอดูหน่อยนะจนถึงวันพฤหัสบดี เอ่อพฤหัสบดีเนี่ยเขายังไม่ได้ซ้อมเลยด้วยซ้ำ หมายถึงว่ายังไม่ได้ซ้อมเต็มรูปแบบอาจจะซ้อมเดี่ยวแล้วแต่ซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมเนี่ยยังเดี๋ยวรอดูวันศุกร์ถ้าเทรนต์สามารถซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แบบเต็มรูปแบบวันศุกร์ อ่ะแล้วก็ต่อเนื่องด้วยการซ้อมวันเสาร์แบบเนี้ยวันอาทิตย์กับนอริชก็น่าจะมีชื่อเป็นสำรองได้ดังนั้นต้องรอดูนะแต่มันเป็นเรื่องดีมากๆครับคล็อปบอกว่าการที่ทั้งสามคนจ่อกลับมาแบบนี้นะครับ ส่วนเตียโก้อาคันทาร่าแล้วก็สเตฟานไบเซติดคล็อปอัปเดตด้วยนะครับบอกว่าเตียโก้อาคันทาร่ากับไบเซติดเนี่ยผมหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะกลับมาเร็วที่สุด เร็วกว่าที่เราคิดหรือคาดเอาไว้คล็อปใช้คำนี้ฮะว่า sooner rather than later ก็คือหวังว่าจะกลับมาเร็วมากกว่าช้า อันนี้คือแปลตรงตัวนะแต่ถ้าแปลให้เข้าใจง่ายๆก็คืออารมณ์แบบว่าหวังว่าพวกเขาจะกลับมาเร็วกว่าที่เราคิดไว้ได้ แต่ซึ่งก็ไม่มีกรอบเวลาบอกนะฮะว่าไอ้คำว่าเร็วกว่าที่คิดไว้ได้เนี่ย มันคือเมื่อไหร่นะฮะ โอเคส่วนคอสตาซิมิการ์ดอันนี้แถมให้คล็อปแกก็บอกเหมือนกันว่าซิมิการ์ดใกล้และใกล้จริงๆเขาฟิตดีคือร่างกายเนี่ยฟิตดีแต่แพทย์เนี่ยยังไม่ให้ไฟเขียวในการกลับมาซ้อมแพทย์ต้องการให้การฟื้นฟูบริเวณไหปลาร้าที่ไปผ่าตัดมาเนี่ยหายแบบ หายแบบปิดทิ้งหายแบบหายจริงๆแล้วค่อยกลับมาซ้อมซึ่งอันนี้ก็จะสอดคล้องกับที่เป๊ปไรเดอร์สัมภาษณ์เมื่อวันอังคารเนาะเป๊ปไรเดอร์บอกว่าซิมิการ์ดต้องการเวลาอีกสักสองสัปดาห์ในการทำให้กระดงกระดูกมันแข็งแรงสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาซ้อมได้อ่ะสรุปซิมิการ์ดอีกสองสัปดาห์ นี่คือสภาพความพร้อมของทีมณตอนนี้ส่วนโมซาร่าครับกลับมาสู่อังกฤษแล้วแล้วก็อ่าที่เพื่อนๆเห็นนี่เขาลงใน story นะครับซ้อมอยู่ที่ เอ็กซ์ Training Center อยู่ในโรงยิมก็ฟื้นฟูร่างกายนะเขาก็ ลง ไอ จี Story แค่รูปเนี้ย รูปเดียวนะฮะ ทีนี้มันมีไอ้ตัวมารครับผมใช้คำว่าไอ้ตัวมารนะ มันคือ โมฮัมเหม็ดอาซัมมิโดอ่าเดี๋ยวก่อนนะ มันจะมีตัวที่เป็น เอาหายไปแล้ว อ่ามิโดมิโดนี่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  อ่ามันจะเป็นโมฮัมเหม็ดอาซัมมิโดครับที่ ที่เขาแบบออกมาล้อโมซาร่าฮะ อ่าเนี่ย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 เดี๋ยวให้ดูนะครับ ล้อภาพเนี้ยว่าโอ้โห การเอ็กซ์ไซส์แบบนี้มันยากมันลำบากมากเลยมันทำที่ไหนไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ที่ลิเวอร์พูลเป็นการแซะเป็นการจิกกัดครับโมฮัมเหม็ดอาซามิโดเป็นอดีตนักเตะทีมชาติอียิปต์เนาะชื่อดังด้วย แต่ทำตัวไม่น่ารักเลยนะทำตัว ไม่มีคลาสนะครับแซะโมซาร่าครับเนี่ยเป็นภาษาอาหรับนะครับแล้วแปลเป็นไทยเนี่ยอย่างที่บอกว่าโอ้โหมันยากเหลือเกินกับไอการออกกำลังกายแบบเนี้ยทำที่อื่นไม่ได้หรอกมันต้องมาทำที่ลิเวอร์พูลเท่านั้น อ่ะ แล้วก็นั่นแหละครับ เฮ้ย อธิบายเหตุผลให้คนที่มีอคติในหัวใจมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ มีคนที่ด่าแทนเรานะครับ นั่นคือรามี่อาบัตอิซ่านะครับเอเย่นของโมฮัมเหม็ดซาร่า แกไม่ได้ระบุชื่อมิโดนะแต่คำพูดของ ที่พิมพ์มาเนี่ยของรามี่อาซัดอิบาสเนี่ยอ่ะ รามี่อาบัตอิซ่าเนี่ยของที่เป็นเอเย่นซาร่าเนี่ยคำพูดของเขามันบ่งบอกได้เลยว่าเป็นการใส่ มิโดแล้วก็รวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นๆเขาใช้คำว่าไม่ว่าจะเป็นบุคคล หรือเห็นไหม individual หรือ influencers ก็คือพวก คนดังผู้มีอิทธิพลอะไรเงี้ยอ่ะ ที่แบบ อาศัยอาการบาดเจ็บของโมซาร่าในการหายอดไลค์ยอดแชร์ยอดคอมเมนต์ยอด follow นู่นนี่นั่นคือแบบเนี้ยใช้ช่วงเวลาแบบเนี้ยโจมตีซาร่าแล้วก็ได้ยอดไลค์นู่นนี่นั่น คือมันไม่ได้บอกหรอกว่าคือเขาไม่ได้ระบุถึงมิโดนะ แต่ทุกคนรู้ได้ด้วย sense เลยว่ามิโดแม่งก็คือหนึ่งในนั้นที่โดนโจมตีแน่ๆคือเป็นโจมตีแบบวงกว้างเลยว่า คือโมซาร่าเป็นคนที่ commitment เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นให้กับทีมชาติอียิปต์แล้วก็ลิเวอร์พูลทั้งสองทีมแล้วแหละ แต่คุณไม่เข้าใจความหมายหรือว่าการกลับมา ฟื้นตัวที่ เมืองที่ลิเวอร์พูลที่มีความพร้อมด้านการแพทย์มีอะไรมากกว่า ที่คุณอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์อ่ะ คุณอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์ ไม่ใช่บ้านเกิดตัวเองด้วยไม่ใช่อียิปต์ด้วยคุณอยู่ที่ไอวอรี่โคสต์ที่เป็นเจ้าภาพด้วยเนี่ย อะไรมันจะคือความพร้อมที่ได้มากกว่ากันมันไม่เข้าใจอธิบายไปคนอย่างมีโดแม่งก็ไม่เข้าใจนะครับ นะ อยากจะด่าแรงกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ดีกว่านะ ทีเนี้ยไหนๆพูดถึงเรื่องโมซาร่าแล้วมาอัปเดตเรื่องอนาคตของโมซาร่ากันต่อเลยนะครับจาก รายงานจากเดวิดออนสตีนนะครับคือแกเขียนคอลัมน์ไว้นะนี่ นะ แกเขียนคอลัมน์ใช้คำว่าเขียนคอลัมน์ไม่ใช่ต้องใช้คำว่า คิว แอนด์ เอ แกเปิดคอลัมน์ คิว แอนด์ เอ ให้คนเข้ามาสอบถาม นี่ครับก็มีคุณที่ชื่อว่าดามี่นะคุณดามี่เนี่ยเขาก็มาถามเดวิดนะครับว่า Hi เดวิดสวัสดีเดวิดฉันอยากจะรู้จริงๆผมอยากจะรู้จริงๆว่าโมซาร่าจะถูกขายในซัมเมอร์นี้ไหมอ่าเดวิดออนซีนก็มาตอบครับนี่ท่อนนี้นะ แปลเป็นไทยเลยนะครับ เดวิดออนซีนบอกว่าผมยังไม่ได้รับข้อมูลใดๆว่าซาร่า ว่าจะตัดสินใจย้ายออกจากทีมหรือถูกขายอะไรแบบนั้นยังไม่มีข้อมูลที่ตัดสินใจแบบนั้นออกมา แต่ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะต่อสัญญาจะพยายามต่อสัญญากับโมซาร่า ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวนักเตะด้วยของตัวซาร่าเองด้วย ถ้าสมมติซาร่าตัดสินใจไม่ต่อสัญญาโอเคผมไม่อยากคุยสัญญาใหม่ ก็อยู่ที่สโมสร ว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะทำยังไงกับสัญญาที่เหลือปีเดียวเช่น จะใช้ซาร่าต่อไปอีกหนึ่งปีจนหมดสัญญาแล้วก็แยกย้ายแบบฟรีเอเย่นต์ไหมหรือ ถ้ามีข้อเสนอเข้ามาแล้วมันเป็นเงิน ก้อนที่คุณจะคว้าได้กับสัญญาที่เหลือปีสุดท้าย คุณจะคว้าเอาตรงนั้นไว้หรือเปล่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลอีกทีหนึ่ง แต่ต้องให้นักเตะตัดสินใจก่อนว่าจะต่อหรือไม่ต่อสัญญานะครับ มีโอกาสสูงที่ซาอุดิอาระเบีย ทีมจากซาอุดิอาระเบียจะกลับมาล่าตัวอีกครั้งเหมือนกัน เพราะสิ่งที่ซาอุดิอาระเบียแสดงมาตลอดนะ พร้อมที่จะทุ่มล่าโมซาลาห์อยู่แล้ว แต่อย่างที่ผมเคยพูดไว้นี่นะ ออนสตีนย้ำคำนี้ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ ว่านี่ให้ดูท่อนนี้นะฮะ โมซาลาห์ที่ผมได้รับทราบข้อมูลคนใกล้ตัวของผมมาที่แบบ เขาบอกว่า โมซาลาห์อยากจะเล่นในยุโรปต่อ มีความคิดที่อยากจะเล่นในยุโรปในฟุตบอลระดับสูงแบบนี้ต่อ ซึ่งนั่นแปลว่าก็อาจจะอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่ออย่างน้อยหนึ่งปีก็ได้ ปีหน้าก็อาจจะยังไม่ไปก็ได้นะ แล้วก็เรื่องนี้ต้องรอดูครับ เราต้องรออดทนรอคำตอบอีกนิดหนึ่งนะนี่คือสิ่งที่เดวิดออนสตีนสายข่าว tier หนึ่งของยุครายงานนะครับ ส่วนเรื่องราวของทาเคฟุสะคุโบะนะครับ ที่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวแทนโมซาลาห์หรือเปล่า เพราะว่าก็เป็นข่าวอยู่หลายเดือนก่อนก็เป็นข่าวแล้วก็เงียบหายไป แล้ววันนี้กลับมาเป็นข่าวอีกทีหนึ่งโดยเว็บไซต์ที่ที่มีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ นั่นก็คือ Relevo นะครับ สื่อสเปนเจ้านี้ รายงานโดยนักข่าวที่ชื่อว่าจอร์จซีปิคอนนะครับ โดยจอร์จซีปิคอนเนี่ยรายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่ให้ความสนใจทาเคฟุสะคุโบะแบบจริงจังมากที่สุดทีมหนึ่งคือลิเวอร์พูลเลย และได้มีการติดต่อสอบถามเอเย่นต์นักเตะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงตลาดเดือนมกราคมด้วย นี่ครับให้ดูท่อนนี้นะ อ่า นี่ครับเขาบอกว่าได้มีการติดต่อสอบถามช่วงก่อนเข้าสู่ตลาดเดือนมกราคมด้วยลิเวอร์พูลตอบสอบถามหาเอเย่นต์ของนักเตะนะครับ เพื่อเช็คสถานการณ์ว่าเอ๊ะจะเป็นไปได้ไหมที่จะซื้อ แต่อาจจะไม่ใช่เกิดขึ้นในช่วงมกราคมนี้ เพราะตัวนักเตะเหมือนกับให้คำตอบผ่านเอเย่นต์มาแล้วว่าผมจะไม่ไปไหนในเดือนมกราคม แต่ซัมเมอร์เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนี่ครับ นี่คือหลักฐานจากสื่อดังของประเทศสเปนครับ ทีเนี้ยเขาบอกว่าฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะกำลังพิจารณาเป้าหมายแนวรุกในซัมเมอร์นี้ พวกเขามีปีกธรรมชาติแค่สองคนก็คือซาร่ากับดีอาร์ตแต่ว่าโชต้าเนี่ยเป็นตัวสารพัดประโยชน์นะอืมแล้วก็เขาเสริมด้วยนะว่าตัวของคุโบะไม่อยากไปซาอุ มีทีมจากซาอุสนใจคุโบะแต่คุโบะไม่อยากไปนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องซับซ้อนครับเพื่อนๆให้ดูท่อนนี้เดี๋ยวนะอ่ะสิ่งที่เป็นเรื่องซับซ้อนก็คือเรอัลมาดริดเนี่ยขายคุโบะให้กับเรอัลโซเซดัดอ่าตอนนี้เขาก็เป็นนักเตะเรอัลโซเซดัดเนาะแต่มันไม่ง่ายอย่างนั้น มัน มันมีเงื่อนไขบางอย่างที่มาดริด มีสิทธิ์มีเสียงในการปฏิเสธขายนักเตะได้ด้วย นะครับ อ่ะสิทธิ์ในสัญญาปัจจุบันที่ขายให้โซเซดัดคือ หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ future sale ก็คือส่วนแบ่งการขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าโซเซดัดจะขายให้ใครได้ราคาเท่าไหร่ ถ้าขายไปจริงๆนะ ในท้ายที่สุดต้องแบ่งให้กับเรอัลมาดริด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง นะครับ first refusal นะครับ right of first refusal แปลเป็นไทยก็คือสิทธิ์ในการปฏิเสธเจ้าแรก งงไหม อธิบายแบบนี้ สมมุติเลย สมมุติเลย สมมุติซัมเมอร์นี้ ไม่รู้ไม่รู้ละซาร่าจะยังไงต่อ แต่สมมุติถ้าลิเวอร์พูลจะเอาคุโบะ ลิเวอร์พูลติดต่อ หาโซเซดัดใช่ไหมครับ แต่โซเซดัดต้องไปถามมาดริดก่อน ไอ้ right right of first refusal เนี่ย ต้องไปถามเรอัลมาดริดก่อนว่ามาดริด คุณจะเอาคุโบะกลับไหม ถ้าสมมุติมาดริดบอกเออลิเวอร์พูลมันจะเอาใช่ป่ะ แต่ฉันอยากได้คุโบะกลับเหมือนกันอ่ะ อ่ะดังนั้นฉันขอใช้สิทธิ์ไม่ขายให้ลิเวอร์พูลได้ไหม ฉันอยากเอาคุโบะกลับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้องไปถามนักเตะด้วย เช่น พอไปถามคุโบะแล้วคุโบะ คือตอนนี้มาดริดขอใช้สิทธิ์ first refusal แล้วเนี่ย คุโบะคุณเอาไงคุโบะบอกโอ้ไม่อยากไปมาดริดอะไปมาดริดก็เป็นสำรองอะแต่ถ้าไปลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะไปแทนซาร่าเลย ผมไปลิเวอร์พูลแล้วกันอ่ะ นักเตะมีสิทธิ์เลือกได้ไอ้ สิทธิ์ของมาดริดตรงนี้ก็จะถูกปัดตกไปแล้วก็จะเป็นลิเวอร์พูลซื้อได้อีกทีหนึ่งแต่มันเหมือนว่ามันจะมีมาดริดที่เป็นก้างนิดๆอย่างเงี้ยอย่างที่ผมอธิบาย ก็พอพอเข้าใจนิดๆไหมฮะ ดังนั้นมันมีความซับซ้อนตรงนี้ด้วย อันเนี้ยข้อมูลชุดนี้ผมนำมาฝาก ผมคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กับแฟนๆ ที่ฟังอยู่ในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดียังมีเรื่องราวของควันซ่ามาฝากด้วยนะครับ พื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน กันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริง มีลายให้เลือกมากมายรับประกันคุณภาพ สิบห้า ปี ไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือว่าโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ เรื่องราวของจาเรลควันซ่านะครับมาดูสัมภาษณ์ของครอป ครอปพูดไว้ชัดเจนมากเลยนะนี่คือเหตุผลจริงๆที่ว่าทำไมลิเวอร์พูลของเราไม่ซื้อกองหลังเพิ่มนั่นก็คือควันซ่านั่นเองนะครับครอปบอกว่า ผมเนี่ยชอบจาเรลควันซ่าตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมเห็นเขาตั้งแต่ตอนที่เขาอายุสิบหกอะไรเงี้ยนะฮะตั้งแต่ตอนเห็นตั้งแต่อะคาเดมี่แรกๆแล้ว เพราะว่าด้านสรีระ เขาดูสูงใหญ่ตั้งแต่เด็กนะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดปีดูสูงใหญ่ ดูรูปร่างดี physical ดีนะสรีระดีแล้วก็ เห็นตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนกันว่าเป็นนักฟุตบอลที่ มีการเล่นบอลด้วยเท้ายอดเยี่ยมใช้ได้เลยนะครับเออการเล่นบอลด้วยเท้าดีนะครับ เป็นอะไรที่พิเศษมากๆกับนักเตะที่มี กองหลังที่มีการออกบอลที่ดีด้วยแบบนี้เออเป็นเรื่องพิเศษ แต่ว่าสิ่งที่เรารอดูตั้งแต่ตอนอายุ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จนมาถึง ยี่สิบ เนี่ย เรารอดูว่าเขาเก่งในระดับดาวรุ่งคือในเด็กรุ่นเดียวกันคือเก่งมาก แต่การที่คุณเก่งในระดับดาวรุ่งไม่ได้แปลว่าคุณจะ พอคุณคุณขึ้นสู่ชุดใหญ่คุณเจอผู้เล่นระดับที่เป็นผู้ใหญ่อะที่เขาโตเต็มวัยแล้วประสบการณ์มีแล้ว คุณจะดีกว่าผู้ใหญ่ มันไม่ได้เป็นการการันตีเลยใช่ไหมฮะดังนั้นบททดสอบคือการที่คุณขึ้นมาเล่นระดับสูงระดับซีเนียร์แบบเนี้ย คุณเจอระดับพรีเมียร์เงี้ย คุณจะไหวไหมคุณดีที่สุดในรุ่นตอนคุณเป็นเด็กแต่คุณเจอบททดสอบที่เป็นผู้ใหญ่ บางทีคุณผู้ใหญ่มันแข็งแรงกว่า กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมันแข็งแรงกว่าเนี่ยคล็อปบอกนะหรือลูกไม้ คล็อปใช้คำว่า dark art อ่ะ ผู้ใหญ่กองหน้าบางคนมันมี dark art มันมี แท็กติกตุกติกหรือแบบมีพิงนิดนึงแล้วพลิกอะไรเงี้ยคุณต้องมาเจอพวกนี้ลูกไม้เยอะ บางครั้งผู้ใหญ่ก็จะชนะเด็กๆได้ด้วยประสบการณ์ตรงนี้ท้ายที่สุดถึงตรงนี้ครับคล็อปบอกว่า เขารับมือกับระดับผู้ใหญ่ได้แต่ผมไม่คิดเลยว่าเขาจะรับมือกับระดับผู้ใหญ่ได้เร็วขนาดนี้ ตั้งแต่ตอน pre-season เราเห็นแง่บวกจากเขาแล้วเขาเอ้ pre-season มันมันมันดีว่ะ นะตอนแรกเราก็คิดอยู่ว่าเราจะซื้อกองหลังไหมอ่ะย้อนกลับไปเมื่อเมื่อซัมเมอร์นะจำได้ไหมซัมเมอร์เรามีข่าวว่าเราอาจจะซื้อกองหลังเนาะนอกจากกองกลางเนี่ยจำได้ไหมฮะอ่ะเขาบอกว่าเราก็พิจารณาอยู่ว่าเราจะซื้อกองหลังเข้ามาเพิ่มไหม แต่พอเห็นควันซ่าซ้อมตัดสินใจกันเลยว่าอ่ะ ปั้นควันซ่าดีกว่าไม่ซื้อกองหลังแล้ว เออ แล้ว ยิ่งพอสถานการณ์มันนำพานะควันซ่าได้รับโอกาสลงเล่นควันซ่าเล่นได้ดีดีดี ก็ยิ่งรู้สึกว่าถูกต้องแล้วที่เราพับพับแผนซื้อเซนเตอร์แบ็กไปนะฮะ สถานการณ์นำพามาแล้วคว้าโอกาสได้ตอนนี้ เขาคว้าโอกาสไว้ได้เป็นหนึ่งในคนส่วนสำคัญของทีมเป็นหนึ่งในการ rotation ของทีมที่แบบจะแบ่งเบาความเข้มข้นจากคนอื่นได้สมมติพักโกนาเต้ก็ควันซ่าเล่นแทนได้เลยแบบคุณภาพคุณแบบไม่ได้เป็นรองเยอะแล้วอ่ะและเป็นส่วนสำคัญของทีมดูอย่างเช่นเกมล่าสุดกับฟูลแลมสิเนี่ยคล็อปบอกนะเขาเจอสถานการณ์ดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับคู่แข่งหลายครั้งแต่เขาก็เอาอยู่ อ่าเขาเอาอยู่ เขาเล่นได้ เขาออกบอลด้วยเท้าได้ดีด้วยเขาแพ็กเกจครบมากๆผมปลื้มที่เป็นแบบนี้ ทีนี้ต้องรอดูครับเพื่อนๆซัมเมอร์ มกราคมผมพยายามบอกเพื่อนว่าตัดได้เลยรู้สึกว่าลิเวอร์พูลไม่ซื้อแน่ๆซัมเมอร์เนี่ยจะซื้อตัวแทนมาติบหรือเปล่า อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ควันซ่าเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วคนหนึ่งอ่ะอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ยังไม่ชัวร์จริงๆนะฮะแต่เป็นไปได้ก็อาจจะซื้อแทนระดับแค่แทนมาติบอีกคนหนึ่งเอามาเป็นแบบ squad depth ให้มันมีห้าคนอะไรแบบนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฮะส่วนสีสันอื่นๆที่นำมาฝากเพิ่มเติมนะครับจะพยายามไปอย่างเร็วที่สุดเอาเฉพาะเรื่องสำคัญนะอันไหนไม่สำคัญอาจจะต้องตัดตัดไปบ้างก่อนนะครับ เรื่องนี้ฮะ ลิเวอร์พูลครับรายงานจาก Daily Mail โดยลูอิส สตีลนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลกลับไปจ้างบริษัทเดิมนะครับติดต่อแล้วนั่นก็คือบริษัทเนโรวันนะครับอ่า Neuro One บริษัทนี้จำกันได้ไหมที่เนี่ยเอาเครื่องมาติดที่หัวเนี่ยเราเคยจ้างทีนึงแล้ว เอาไว้เฉพาะช่วงที่ก่อนถึงนัดชิง หรือว่าในช่วงเวลาที่เรามีลุ้นแชมป์อะไรแบบนี้ก็จะจ้างมาเพื่อ มา ทำให้นักเตะเราพัฒนาในเรื่องของสมอง พัฒนาในเรื่องของการแบบรับมือกับแรงกดดัน ดูการทำงานของสโมสรว่าเฮ้ยทำงานตรงนี้กดดันจะทำไงให้ลดความกดดันให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ มีความแม่นยำในการเล่นมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็จะถูกนำมาใช้ ในช่วง ก่อนที่จะถึงปลายเดือนหน้าในเกมนัดชิง ก็คือจะทำให้นักเตะเรานิ่ง รับมือกับความกดดันในนัดชิงได้ดีขึ้นนั่นแหละ เราเคยใช้บริษัทนี้แล้วครับเพื่อนๆนะ เราเคยใช้แล้วเพื่อนๆน่าจะจำกันได้นะครับ ส่วนเรื่องราวของแอนฟิลด์โรดเนี่ย อัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดเนี่ยเดิมที แผนก็คืออยากจะให้ทันปลายเดือนมกราคม ซึ่งมกราคมเนี่ยมีเกมนัดสุดท้ายที่เล่นในบ้านก็คือ เจอเชลซีก็คือกลางสัปดาห์นี้ก่อนที่จะปิดมกราคมที่จะก้าวเข้าสู่กุมภาแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ยังไม่ทันตามแผนเดิมครับ คือตอนนี้เปิดใช้ไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะให้คิดแบบนี้เลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ เจ็ดพัน คน ยังเหลืออีก สี่พัน คนที่อยู่บนสุดอ่ะ ยังไม่เสร็จครับ มันล่าช้ามาจากเหตุเดิมนั่นแหละ ไอ้บัคกิ้งแฮมกรุ๊ปนะครับที่ล้มละลายผู้รับเหมาแรกอะล้มละลายไปแล้วทำให้ละเวลามันล่าช้า ผู้รับเหมาผู้รับเหมาใหม่มาสานต่อก็ทำมาดีแล้วนะ ทัน เจ็ดพัน แต่แต่ไอ้ สี่พัน สุดท้ายเนี่ยยังไม่ทันวันเกมกับเชลซี ทีนี้ต้องมารอดูว่าเกมในบ้านนัดถัดไปจากเชลซีมันก็จะเป็นวันที่สิบกุมภาพันธ์เลย เจอกับเบอร์ลี่เนี่ย จะทันไหมในการเปิดใช้แบบเต็มความจุ ให้มันครบ หกหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่งแบบทั่วสนามได้เลยแบบเต็มความจุจริงๆอ่ะ ต้องรอดู แต่แหล่งข่าววงในครับเดวิดลินช์สอบถามมาให้แล้วบอกว่า ยังต้องรอ ดูอีกทีหนึ่งสถานการณ์ยังไม่นิ่ง อาจจะเลยเกมเบอร์ลี่ไปอีกก็ได้ แหมก็รอกันอีกนิดนึงนะครับ ยินดีกับดีอาร์ตด้วยได้ลูกสาวนะครับ เท่าที่ผมแปลจากภาษาสเปนเนี่ย แปลเป็นภาษาไทย <laughs> กดแปลใน Google เลยนะ กดคำว่าแปลภาษาเลยเนี่ย คือมันมีแอปแปลเลยไง ก็คือเขาบอกว่าเป็นเด็กหญิงตัวน้อยที่รอคอยมานานน่าจะเป็นลูกสาวแล้วดูจากสีชมพูดูจากอะไรนะ ผ้าที่เขาคลุม นะก็ยินดีด้วยครับ ได้ลูกสาว ก็เป็นลูกสาวคู่เลยนะ เพราะว่าคนนี้ก็น่าจะเป็นลูกสาวเหมือนกันเนี่ย เออ คนแรกเนี่ย คนสองก็ลูกสาวเหมือนกันครับ ยินดีกับดีอาร์ตด้วยนะครับ เป็นพ่อคนพ่อลูกสองละ อันนี้เป็นคลิปแล้วกันนะฮะ ให้ดูเป็นการกอดกันระหว่างเจอร์เกนคล็อปกับทางคอนเนอร์แบดลี่สามเกมหลังสุดคล็อปกอดแบดลี่อย่างเงี้ยไปสองดอกนะฮะ <laughs> ถ่ายโดย อาร์ ซี เอ็ม แอล เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณ อาร์ ซี เอ็ม แอล เอฟ ซี ด้วย ส่วนนี้ครับ นะ มอร์ตันบอกว่ามีไอดอลสองคนคือเจอราร์ดกับชาบีอลอนโซ โดยเฉพาะชาบีอลอนโซ เขาชอบเทคนิคแบบนี้มากๆ ไม่ค่อยได้เห็นในอังกฤษ เป็นคนสเปนไงแบบเทคนิคดีผ่านบอลยาวดี เราจะเห็นว่ามอร์ตันมีความ มีความเป็นลูกผสมระหว่างเจอราร์ดกับอลอนโซนะในในวิธีการเล่นแบบ สไตล์เขาอะนะ ก็ไม่แปลกเขา ทำตามไอดอลเขานะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งหน่อยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและสนุกต่างวันนี้หมดเวลา ลาไปก่อนพบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ